สวัสดีครับ ครั้งนี้ผมจะมาแนะนำเรื่อง ที่เป็นพระเอกเทพ และเรื่องนี้นั่นก็คือ OverLord ใครที่ไม่ดูเรื่องนี้จะดูไม่ออกว่าใครคือพระเอก เพราะที่ผมเอาภาพมาให้ดูมันจะมีแต่พวก monster ทั้งนั้น แล้วคนที่เป็นพระเอกของเราก็คือคนที่มันเป็นโครงกระดูกนั่นแหละ แล้วดูว่าเหมือนราชาปีศาจอะไรพวกนั้นน่ะ คนนั้นน่ะคือพระเอกของเรื่องนี้ มาเชิญชมกันเลยดีกว่าว่าแนวเรื่องนี้เป็นยังไง แนวเรื่องนี้เริ่มต้นจากเนื้อเรื่องที่มันเป็นเกมเกมหนึ่งนั่นคือเกม DMMORPG และเป็นเกมที่กำลังจะปิดตัว ซึ่งพระเอกของเรานั้นก็เป็นมนุษย์คนคนหนึ่งนั่นแหละที่เล่นเกมนี้ แต่เป็นคนที่เล่นเกมอยู่ในระดับเทพแล้วอยู่ในฝ่าย undead แต่เกมนี้นั้นจะมีหลายเผ่ามาก เผ่ามนุษย์เผ่าอะไรต่างๆนานา แต่กลุ่มพระเอกหรือกิลด์พระเอกนั้นเป็นกิลด์ที่รวมเฉพาะเผ่า undead หรือเผ่าที่มันเป็น monster อมนุษย์ทั้งนั้น และชื่อเสียงกิลด์ของพระเอกนั้นก็เป็นชื่อเสียงที่ติดอยู่ในอันดับหนึ่งของ เซิร์ฟเวอร์หรือเกม DMMORPG นั่นแหละ แต่แนวเนื้อเรื่องนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเกมเลยนะครับ แต่เมื่อวันปิดตัวของเกมนี้เริ่มต้นขึ้น พระเอกหรือคนในกิลด์ทุกคนก็ค่อยๆ log out ออกจากเกมเพื่อ อำลาจากเกมนี้ แต่พระเอกของเรานั้นไม่ยอมออกจากเกมจนกระทั่งกะจะออกแบบว่าโดนตัดออกจากเซิร์ฟเวอร์เองในช่วงเวลาที่เซิร์ฟเวอร์ปิด แต่ช่วงที่เซิร์ฟเวอร์ปิดนั้นเองทำให้พระเอกรู้ตัวอีกทีว่าพระเอกมายัง ต่างโลก และได้เป็น ในร่างอวตารที่เป็นโครงกระดูกหรือ undead ที่พระเอกได้สร้างตัวละครจากเกม DMMORPG ซึ่งตัวละครนี้มีความสามารถทุกอย่างครบ status ความเก่งกาจหรือ skill ทุกอย่างยังมีพร้อมในเหมือนเกม DMMORPG ทำให้พระเอกมีความเทพในต่างโลก แต่พระเอกมาต่างโลกนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นคนที่เก่งที่สุดหรือไม่เลยต้องทำการสำรวจและ พยายามคิดหาวิธีที่จะกลับโลกตนเองและหาพวกพ้องที่โดนมายังต่างโลกเช่นเดียวกัน เลยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเรื่องนี้พระเอกของเรานั้นไม่เท่เลย แต่กลายเป็นโครงกระดูกหน้าตาโหดๆเหมือน ฝ่ายปีศาจฝ่ายจอมมารอะไรพวกนั้น และเรื่องนี้ถ้าดูดีๆ จะมีความสนุกตรงที่จะได้เห็นพระเอกได้โชว์เทพ โชว์ความอลังการของ skill ความโหดที่ไม่มีใครใน ต่างโลกนี้มี หรือง่ายๆ คือถ้าเปรียบเทียบคนในต่างโลกจะไม่สามารถใช้ skill หรือทักษะเวทมนต์ที่มีตั้งแต่ระดับ 4 5 6 7 ขึ้นไปได้ แต่กลุ่มพระเอกนั้น หรือกิลด์ในพระเอกนั้นจะสามารถใช้ทักษะหรือ skill หรือเวทมนต์ที่ตั้งแต่ระดับ 7 8 9 10 ได้เกือบทุกคน และพระเอกนั้นก็จะมีความเทพใน ระดับอีกระดับหนึ่ง เพราะถือว่าพระเอกนั้นเป็น guild master ของกิลด์นี้ และเรื่องนี้จะทำให้ได้เห็นพระเอกในมาดจอมมารโดยแท้ เพราะพระเอกมีทั้งความโหดเหี้ยม แล้วแถมพระเอกก็ยังเป็นเผ่า undead ที่ทำให้ดูเหมือนจอมมารโดยตรงอีก แถมยังได้เห็นไหวพริบต่างๆของพระเอกที่ทำให้เห็นว่าพระเอกนั้นมีความสามารถในการวางแผน และมีความรอบคอบในการวางแผนทุกชนิด เนื่องจากทำให้เห็นว่าการมาต่างโลกต้องคิดกับตัวเองเสมอว่าทุกคนในโลกนี้เก่งกว่าตนเองเสมอ จึงทำให้ได้เห็นว่าพระเอกมีไหวพริบที่ดี และมีความรอบคอบขนาดไหน และมีทักษะที่ดีขนาดไหน จึงทำให้ดูแล้วโอ้โหตื่นเต้นสนุกไปกับเรื่อง แถมมันทำให้ ลุ้นไปด้วยว่าพระเอกจะโชว์เทพยังไง โชว์ความโหดยังไง แต่เรื่องนี้ยอมรับว่าพระเอกโคตรโชว์โหดเลย โหดแบบสุดๆ แต่เรื่องนี้นะครับ ผมก็ขอเพียงแนะนำเพียงเท่านี้ดีกว่าให้ไปดูกันเองว่าแนวเนื้อเรื่องเป็นไง แต่ผมยอมรับว่าสนุก เรื่องนี้ถ้าเป็นอนิเมะมีอยู่แค่ซีซั่นเดียวนะครับ แต่ยังไม่มีพากย์ภาษาไทย มีแต่ซับไทยนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 13 ตอนเท่านั้น การแนะนำของเรื่องนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละ แล้วใครที่อยากจะถามว่าเรื่องนี้จะมีซีซั่น2หรือเปล่า ผมขอตอบเลยว่ายังไม่แน่ใจ เพราะเคยหาข่าวอยู่ช่วงหนึ่งเขาก็บอกว่ามีแต่ข่าวก็เงียบหายไปนานแล้ว จนไม่แน่ใจว่ามันจะมีต่อหรือเปล่า และใครที่รู้ว่าจะมีเมื่อไหร่วันไหนหรือว่ามันจะออกมาตอนไหนหรือว่าไม่มีแล้ว ก็สามารถโพสต์ให้ความคิดเห็นได้ตามข้างล่างเลยนะครับ เนื่องจากผมก็อยากได้ข่าวข้อมูลของเรื่องนี้เหมือนกัน ไม่ได้ติดตามข่าวสารของเรื่องนี้มานานแล้ว ได้แต่อ่านหนังสือการ์ตูนหรือว่าแบบแนวนิยายแปลที่คนเขาช่วยแปลมาให้ แต่ใครอยากรู้ว่าเรื่องนี้เป็นยังไงที่อยากดูต่อ ผมแนะนำให้ไปหาอ่านหนังสือการ์ตูนดีกว่า เพราะมันนำไปไกลแล้วเหมือนกัน หรือว่านิยายมันก็นำไปไกลแล้วเหมือนกัน ยอมรับว่ายิ่งอ่านยิ่งสนุก แต่จะมีซีซั่น2หรือเปล่าในอนิเมะนี่ผมก็ยังตอบไม่ได้ ก็ให้ทุกคนที่รู้ข่าวสารเรื่องนี้ช่วยแชร์กันหน่อยนะครับ เพื่อให้ น้องๆที่มาดูหรือว่ามาตามข่าวสารของเรื่องนี้ได้รู้กันนะครับ เรื่องนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ละครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ผมขอบอกกับน้องๆบางส่วนนะครับ ที่เคยถามกับผมว่า ทำไมช่วงนี้ทำคลิปช้า เนื่องจากตอบเลยตรงๆเลยว่า เนื่องจากติดปัญหาเรื่องงานอะไรเล็กน้อยทำให้ต้องหยุดพักทำคลิปไป เอาเรื่องงานหลักของผมทำให้เสร็จก่อนอะไรพวกนั้นน่ะ เลยทำให้การทำคลิปช้าลงต้องขออภัยด้วย แต่ถ้ามีเวลาผมจะค่อยๆทำคลิปมาเรื่อยๆตามที่ต้องการนะครับ แนะนำเรื่อยๆ แล้วมีเรื่องไหนที่อยากให้แนะนำสามารถบอกได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บายครับ